โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Two Point Campus นะจ๊ะ อ๋อ กูต้องกดโหลดสินะ โอเค <laughs> เหี้ยเอ้ย เพราะกูไปเล่น2 save อันที่2จ้ะ เฮ้ย Piazza Lanatra now available มาสิวะ Fresh Lead มีดาวเราเล่นไปแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น map ใหม่ค่ะ Piazza Lanatra นะจ๊ะ เป็นที่แบบไหนวะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น campus เกี่ยวกับไอ้นั่นหรือเปล่าคหกรรมปะนักเรียนคหกรรมสินะทำอาหารอะไรอย่างงี้เป็นเชฟหรือเปล่า เฮ้ย นั่นเป็นสถานที่ที่ดูน่าสนใจดีนะโอ้เป็นนักเรียนครั้งนี้เป็นนักเรียนคหกรรมอย่างนั้นเหรอ โอ้ damn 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 <laughs> หิมะตก หิมะตกที่นี่อย่างนั้นเหรอ นักเรียนคหกรรม อ๋อ มันส่งเป็นตลาดหน่อยปะ เพียซ่า เหมือนอิตาลีอะไรอย่างงี้ปะ เป็นไปได้ สวัสดีค่ะ เล่นได้ยังคะ ยังไม่ได้หรอ เอ้าสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพียซ่าลานาทรานะคะ เสียงตัวเหี้ยอะไรคะ กูไม่ได้เลี้ยงสัตว์ปะนักเรียนที่นี่เนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความกระหายที่อยากจะพัฒนาตัวเองเพราะว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของ Cookery Competition อ๋อการแข่งขันทำอาหารสินะ ครั้งนี้เราจะได้การเรียนใหม่เป็นอะไร Gastronomy เหรอ Gastronomy แปลว่าอะไรวะ เรียนทำอาหาร DJ Sous Chef มึงเป็น DJ หรือมึงเป็นเชฟนะฮัลโหล เดี๋ยวกู stop ก่อน เดี๋ยวนักเรียนแม่งมาเข้าเรียนทั้งที่ไม่มีห้องอีกทีนี้มึง นี่ก็คือ DJ Sous Chef นะคะ จริงเหรอมันชื่อ DJ Sous Chef จริงๆเหรอ <laughs> มันชื่อ DJ Sous Chef จริงๆ Manage Course Start next year เดี๋ยว ต้องการอะไรนะ Lecture Theater <laughs> ห้อง Lecture สินะ Savoury Kitchen ห้องครัวห้องปฏิบัติ Gastronomy Teacher ด้วยความยินดีค่ะ ต้องมีหอพักใช่ไหม พื้นที่ไม่ใหญ่มากว่ะ ทีนี้เราเรียนรู้จาก EP ที่แล้วใช่ไหม <laughs> ว่าการสร้างหอพักเนี่ยไม่ควรจะสร้างห้องเล็กๆนะคะแม่งเดินเบียดกันชิบหายวายวอดดังนั้นเราจะให้มุมใดมุมหนึ่งเป็น ห้องนอนหมุนเวียน ที่มีประสิทธิภาพ Dormitory เอากว้างเลยไหมล่ะ <laughs> 6 คูณอู้ได้ปะ เราเอาเยอะๆเลยอะได้ไหมเตียงนอนของท่าน วงกลมวงกลมวงกลมอะ <laughs> ตีนชนกันอะได้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน มหาลัยของเราเนี่ยนะครับให้ความใส่ใจกับนักเรียนมากๆเลยครับผม ตอนนี้กูเหลือตังค์อยู่เท่าไหร่เนี่ย230,000กูไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่มั้ง อ่ะได้ไหม <laughs> ได้ไหม กลมเกลียวนั่นน่ะ อ่ะแค่นี้พอแล้วมั้ง โคตรเยอะ เอาโต๊ะว่ะจริงๆโต๊ะเรียนหนังสือก็สำคัญนะเอาให้หลายๆโต๊ะเลยก็ได้มั้ง มันจะเดินเบียดไหมเนี่ยมันเดินเข้าได้ปะวะ คือกูจัดได้ผีเปรตมากกูขอโทษนะ ขอโทษเลยอันนี้ เราให้ความใส่ใจ อ๋อ ได้ไหม ต่อไปห้องเขาเรียกว่า lecture theater สินะห้อง lecture อย่างนั้นเหรอคะ lecture theater ก็เช่นกันว่ะถ้าเกิดห้องหอมันใหญ่แล้วเราก็อยากได้ห้อง lecture ที่ใหญ่เช่นกัน สร้างบรรยากาศที่ดี เฮ้ยกูสงสัยอะไรอย่างหนึ่งขอนิดนึงเลยนะ สมมุติว่า เราให้คุณครูอยู่ฝั่งนี้ถูกไหม แต่ว่าเราให้นักเรียนหันหน้าหันหลังให้ครูอะ <laughs> เราได้ปะ หันหลังให้ครู เหมือนจะได้เนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วมันสอนยังไงอะ วาง <laughs> ไว้ตรง <laughs> ให้คุณครูไม่เครียดโดยการวางต้นไม้ให้นักเรียนไม่เครียดโดยการตั้งต้นไม้ <laughs> อ่าฮะพอแล้วได้ไหม เลคเชอร์ที่ Campus level up level 2แล้วไอ้สัตว์ ทำอย่างนี้ยังได้อีกเหรอ เลย ห้องปฏิบัติการ เฮ้ยห้องครัวสินะให้นักเรียนมา ฝึกงานครัวตรงนี้เราต้องเอาใหญ่ไหมล่ะ โอ้มันใหญ่อยู่แล้วเหรอ7 คูณ 6 What the fuck What เอ๊ะ ห้องอะไรห้องหมูกระทะเลยแค่อีหมูกระทะอันนี้อันเดียวแม่งก็ <laughs> ขับห้องไรสัตว์ กลางๆเชี่ย <laughs> กูนึกถึง Harvest Moon อะที่มันแบบว่าเวลามีงานประจำปีอะ โยนไข่โยนของกินอะเข้าไปในหม้อแล้วแม่งกินรวมกันไอ้เหี้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย ที่ล้างจานอย่างนั้นเหรอที่ล้างจาน เลยห้องว่าไม่น่านะ Cooking Station สัก2อันนะ Shopping Station ไอเชียจริงจังไม่ไหวแล้วล่ะ ต้นไม้ก็ต้องมีว่ะอย่าลืม ไม่มีอะไรกินก็มาเด็ดใบไม้กินก่อนได้ <laughs> กูอยากเห็นอีเครื่องนี้ทำงานมากรอเลยรอกูรอ อ่ะ ปาบ ได้ไหม ได้ ได้กับกูคนเดียวเท่านั้นบอกแล้วผอ.อยากจะให้ทุกคนมีที่ล้างมือเยอะๆเป่ามือก็มี hand dryer ก็มาเอาไปครบโอ้โหมึง จะมีผอ.คนไหนผู้บริหารคนไหนคิดถึงใจนักเรียนขนาดนี้บ้าง ไม่มีจ้ะ มันต้องเป็นฉันเท่านั้น เฮ้า ปะดะปะดะปะดะปะดึงเอ้ามีกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยเว้ยดีเว้ย โคตรจะดี shower room เอาเล็กๆหน่อยก็ได้นักเรียนมันไม่ค่อยกูไม่ค่อยเห็นนักเรียนมาอาบน้ำอะกูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะ แต่มันไม่ค่อยจะมาอาบน้ำก็เท่าไหร่เอา4ห้องก็พอเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลังก็ได้เนอะ ป้าบป้าบ ป้าบป้าบแค่นั้นแหละพอแล้ว เปิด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  เราต้องจ้างผู้คน แล้วทำไมมีคนเดียวเหรอ อ๋อคนอื่นจะมาในอีก6วัน What Boris Black แล้วครูที่นี่มันเป็นเหี้ย ครูที่นี่มันเป็นอะไรกันนักกันหนาวะฮะ ครูคะ เอ้ากูวางครูไว้ข้างนอกเอาไม่ได้เหรอ ครูคะนี่คือครูสอนอาหารทำอาหารสินะ <laughs> โอ้ จารย์ค่ะหนูไม่ได้อยากแกล้งอาจารย์ค่ะแต่หนูแค่อยากลองเฉย <laughs> วางไม่ได้วางครูไว้ตรงที่ประหลาดประหลาด ทำไมวางไม่ได้วะมึง สิ่งกระเพียงก็ไม่ได้ โอเค เอาหัวครูชนเอาหัวชนมงเยอะมงเยอะ เฮ้ย โอเคอัปเกรด20เพื่อ add new course virtual normality อีกแล้วเหรอไม่ล่ะ เอาสาขาเดียวก่อนเอาสาขาเดียวก่อนมันไม่ใช่คำสั่งใช่หรือเปล่า เฮ้ยแต่แถวนี้ เป็น ชุมชน ร้านค้าสินะ เอาเหมือนอิตาลีเลยเนาะ เอา
Janitor required in lecture theatre.
อ๋อต้องการภารโรงในห้อง theater อย่างนั้นเหรอคะ ภารโรงภารโรง แต่ดู skill ได้ปะ reference willing to trade bites what the fuck weak bladder เดี๋ยวนะ weak bladder ปวดขี้บ่อย <laughs> จริง อ๋อมันบอกข้อดีข้อเสียด้วยกูเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะ excellent personal hygiene เลยเหรอเฮ้ยรักษาความสะอาดนั่นท่านเป็นคนที่น่าสนใจมาก แก ใช่
Now taking students for gastronomy.
For gastronomy อาจารย์แม่งไม่มีงานทำอยู่ตอนนี้ <laughs> รอนักเรียนอยู่ วนอยู่ตอนนี้กำลังวนอยู่ไหนนักเรียนเข้าทางไหนก็ต้องทางนี้สิใช่ไหม ไหนไหนไหน นักเรียนอยู่ไหนวะ รอรถเมล์เหรอ อุ้ย นี่เปล่า private tuition room เรายังต้อง อุ้ย ใครเนี่ย คริสโตเฟอร์ เคสเทรลอ๋อ เป็นนักเรียนนั่นแหละใช่ไหมกำลังย้ายไปที่แล้วมึงมาจากไหนกันนะมึงเดินมาจากไหนกัน ฮะ จู่ๆมันก็เดินอันนี้เหรอ <laughs> พื้นที่นี้ทำไมมันเห็นว่าเป็นเส้นประแบบนี้ นี่คือนักเรียนเราเหรอเนี่ย เอาเดินมาอย่างนี้เลย <laughs> ใส่ชุดใส่หมวกเชฟกันหมดเลยอ่ะอันเนี้ยอ้อมาเข้าหอ เฮ้ยอยู่ได้หลายคนนะ โอ้จิบจาบจิบจาบ ทุกคนไปไหนเนี่ย ไปห้องเรียนเลย <laughs> เดี๋ยว ครูสอนทางนู้น นักเรียนหันทางนี้ นั่งรอเรียนแล้วอะ <laughs> ครูแม่งก็สอนไปวิธีการย่างบาร์บีคิวนะครับนักเรียน ต้องย่างจากบนลงล่างครับผม แต่นี่ข้างล่างนี่มันเค้กไม่ใช่เหรอวะ นักเรียนมันจะเรียนรู้เรื่องได้ยังไง มันมองกำแพงเนี่ย อ๋อ มันคือวิธีการใหม่ทุกคน มันคือห้องเรียนสุขภาพไง ใช่ไหมโอ้เลเวล2 <laughs> อะไรเนี่ย expel อุ้ยสามารถไล่ออกได้ด้วยเหรอ เขาเรียกว่าเป็นการฝึกการฟังค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเรียนปกติแบบหันหน้าไปหาครูมันง่ายไปไง <laughs> ต้องหันหลังฟังครู ไอชิบหาย assignment request ต้องการ library orientation ได้เลยว่ะไอ้น้อง บางคนแม่งก็ยังไม่ได้เรียนนะเนี่ยอันนี้ <laughs> Oh my god แกกินทั้งอันเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้โต๊ะบรรลักษ์เหรอคะ ป้าบเข้าไป ป้าบ โต๊ะคอมเรียนกันนะลูก อย่าดูหนังโป๊นะลูก ไม่เอานะลูก ยุคนั้นมีหนังโป๊ <laughs> มีเว็บโป๊ยัง <laughs> ไม่รู้ ไออัดได้3คนเองอะ อย่าลืม อย่าลืม เสร็จแล้วจ้ะ 130,000ห้องนี้ต้องการ assistant require แล้วมีหรือยัง assistant ผู้ช่วยอย่างนั้นเหรอแยกแต่ละคน bottomless pit หิวบ่อยมาก แต่มันถูกกูเอาปาบฮึบ build private tuition แม่งกูต้อง build หลายอันมากเลย <laughs> ติวตัวต่อตัวเหรอ จริงวะใช่ห้องติวไหมห้องอะไรของมึงวะ แล้วกูทำห้องซะใหญ่เชียว <laughs> เวลามันทำไปแล้วช่างแม่มันนักเรียนจะสามารถมารับการติวแบบตัวต่อตัว one on one help นี่ไงจากคุณครู เป็นทางที่ดีที่จะให้นักเรียนเนี่ย ตามการเรียนได้ทันสินะ หรือไม่ก็อาจจะนำหน้าเพื่อคนอื่นก็ได้ เอ๊ต้องจ้างครูเพิ่มสิ ถูกไหมไอแพมวิสกี้มึงเป็นใคร <laughs> ไอแพมวิสกี้มันเหมือนแบบว่าจับกล้องเซลฟี่ จับกล้องเซลฟี่แบบฮัลโหลอย่างนั้นอะ เอาสิวะไอแพมวิสกี้มันเป็นคนแบบไหนวะ อุ้ยแต่ค่าจ้างแพงนะ แพงผู้หญิงเหรอ ถามจริง อันนี้นักเรียนเข้าใหม่เหรอคะ อ๋อ ดักหน้านักเรียนเลยปะล่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูแพมนั่นเอง ปุ้ย <laughs> พบมาเอาหนังสือทุกคนแม่งใส่หมวกเชฟกันหมดเลยสัส อ๋อ มันคือการยืมหนังสือหรือเปล่า Student Union ทำอะไร Frosty Chocolate Milkshake Student Union เป็นห้องแบบใด เป็นห้องแบบใด อู้ Frosty Chocolate Milkshake ทำไมมันดูดีจังวะ เชี่ย โอ้โห อุ้ยแต่ละโต๊ะไม่เหมือนกันด้วย เฮ้ย เออว่ะแต่กูลืมสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คือตู้กดน้ำเบิร์บเบิร์บเบิร์บ อย่าลืมตู้เกม ตู้เกมก็สำคัญเล่นหน้าบ้านเลย <laughs> เล่น เล่นหน้าห้องไปเลยโอ้โคตรแพงเลยเหรอ 3,500 เลยเหรอพอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้ว ต้องการอะไรคะ Wendy Pictures อ๋อ มึงเป็นใครวะ Assistant อ๋อนี่มัน Teacher เหรอ อ๋อ Teacher มึงกระโดดจากไหนเนี่ย กระโดดเข้าหากล้องเหรอ <laughs> แม่งตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยเห็นใครปั่นเท่าอีอาจารย์คนนี้อีกแล้ว กระโดดตีนคู่ <laughs> ไปเฝ้าบาร์ของฉัน ให้นักเรียนของฉันนั้น ได้อิ่มอร่อยว่ะ เออ ปุ้ย SU Party SU What the เฮ้ย สปอตไลท์ส่องมาที่นี่ SU Party เอาต้องจัดเองเหรอ SU Party Event Cost 8,000 ผีเป็ด กูจ่ายเองเหรอ จัดปาร์ตี้ จัดปาร์ตี้ Book Event Book Event Book Event ทำไมกู Book Event เรียบร้อย พี่คะ เราจะจัดอีเวนต์ค่ะ เฮ้ยวิ่งไปไหน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น <laughs> วิ่งเข้าปาร์ตี้ What the fuck อ้าว happy เป็นสิ่งที่ดีเราอยากให้นักศึกษาของเรา ไม่เครียดนะคะ <laughs> วิ่งเข้าไอ้นี่ทุกคนเลยอ่ะอันเนี้ย <laughs> โอ้ยวิ่งถ้าวิ่งเป็นน่ารักเวอร์ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น happiness เพิ่มเหรอหรือว่าอะไรอ้าวคนมาไม่ทันก็คืออดเหรอ เลย <laughs> ไหน ทำอะไรห้องสมุด แล้วไหนห้องติวอะไรห้องติวกูอยู่ไหนเนี่ย มึงมีใครติวบ้างหรือยังนะ ให้นักเรียนได้ B เกรดในคลาส gastronomy แล้วนักเรียนคนไหน หุย ครูครับ ผมมาเรียน โอ้ funny film <laughs> ฉันเข้าใจคุณอยากจะเป็นเชฟใช่หรือเปล่า <laughs> เอามีคนนอนแล้วนะ จ้าง janitor ก่อนคนทำความสะอาดไม่พออย่างนั้นเหรอ เอาไป แกนั่นแหละ ใช่ ก็ยืนคุยกันเหรอหนุ่ม3 คน3 หนุ่ม3 มุมอย่าคุยกันนานเกินไป <laughs> เรียนด้วยนะอันนี้ Monthly Profit เดี๋ยวนะ เชี่ย ติดลบ300หุ้ย ทำอะไรเนี่ย ชุมชนหมูกระทะเหรอคะเรียน อ๋อใส่ผัก อ๋อเป็นเครื่องจักรที่แปลกมาก จานครับอย่าดันผม <laughs> ทำไมชอบดันนักเรียนไม่เข้าใจ โอ้อะไรวะนั่นอะ <laughs> ว่าไปแจกใครวะ กินกันหมดหมู่บ้าน เชี่ยหม้ออบหม้อหมูกระทะ มีอาหารแบบเดียววะอันนี้ บึนบึนบึน <laughs> ปั่นอาหารทีแล้วแม่งอาหารแม่งฟุ้งลอยขึ้นมากูเหลือจะเชื่อ อ๋อ <laughs> ทำไมหั่นอย่างนั้นหั่นระวังจังดูดิมือสั่นกว่าจะหั่นได้แต่ละชิ้นไหวไหมเนี่ยน้อง เรียนที่นี่ได้ยังไงเนี่ย แค่หั่นยังหั่นไม่ได้เลยอ่ะ คลับแซนด์วิชอะไรอีก โย่ ไว้ที่ที่มันแบบ เอาไว้หน้านี้นะ <laughs> ห้องสมุด ได้โอเค เอาลองดูซิไหนแกลองมาเล่นอะไรวะเนี่ย Speed Walking Club Stand Speed Walking Club Stand วางไว้ให้อ่ะมามึงมาดูดิ ทำอะไรอ่ะ <laughs> นักเรียนมาโคตรเยอะ ฝึกนอนเหรอคะ หุย หมอนหมุนหุยรองเท้าหมุน อัปเกรดปะ อ๋อมันอัปเกรด ให้วิ่งเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นหรือไม่ก็ Power Nap Club ปึ้งปึ้ง อย่าอย่า ใจเย็นๆอย่าแสดงอาการเยอะแลนดอฟ แลนดอฟหยุดกระทำสิ่งนั้น หยุดตึงดึงดึงโอ้ห้องน้ำเยอะแยะเอาประตูก็ไม่เปิด เดินทะลุเข้าไปเลยเว้ยอันนี้ ทำไมต้อง <laughs> เดินขบวน ไปไหนจ๊ะเรียนเหรอ <laughs> ท่านไอสิ่งนี้ต้องหยุดไอเหี้ย เอาผ้าห่มไปซักอย่าฉีดน้ำหอม มันไม่ได้ช่วยทุกอย่างดีขึ้น <laughs> วิธีการซักผ้าห่มของภารโรง อีเวน อันนี้เป็น น้ำหอมปลุกเสกนะ มันช่วยได้จริงๆเหรอมันสะอาดเลย Frog Rain on the campus อะไรคือ Frog Rain วะ
Encourage the frogs.
Frog Rain <laughs> อ๋อฝนตกเป็นกบเหรอ แล้ว แม่มึงฝนตกเป็นกบ มึงเห็นปะ มึงเห็นตรงหน้าจอปะเป็นกบอะเขียวๆอะตกลงมาจากฟากฟ้า กูเหลือจะเชื่อเลยวันนี้ แล้วกูทำอะไรกับตรงนี้นะ ฝนตก กบฝนตกแล้วกูเก็บกบไม่ได้ด้วยอันนี้อุ้ยกบเต็ม <laughs> กบเต็มเลยดูดิ นี่ก็กบ นั่นก็กบดูดิกบแม่งนอนแอ้งแมงอยู่ทำอะไรไม่ได้ด้วยกดคลิกก็ไม่ได้ ยังวะ จำให้ดีนะตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นทั้งหมดนี่เลย จำใส่หัวให้ดีเข้าใจเปล่าเอา Average Student Entertainment เอา Entertainment น้อยเกินไปเหรอเอากูจัดปาร์ตี้ให้มึงก็ได้เอาไปเชิญเชิญ ไปซะ ไป Event ทือเหมือนนักเรียนจะมีอยู่2เซตป่ะ เซตหนึ่งไปเรียนอีกเซตหนึ่งจะไปพักผ่อนอะรู้สึก คือกลายเป็น <laughs> เตียงแม่งเยอะเกินจนนักเรียนแม่งนอนไม่หมดเลยตอนเนี้ย นั่นเป็นสิ่งที่ดี เหลือดีกว่าขาดสินะ มีงานให้กับภารโรงเยอะมากเกินไป มีงานเยอะหรอภารโรงจ้างภารโรงไปกี่คนแล้วอ่ะไปซะ ไปกูว่ากูซื้อภารโรงกับผู้ช่วยนี่แม่งเยอะกว่าเพื่อนเลยป่ะ Profit อ่ะยังได้อยู่ 2,000 กว่าบาท <laughs> ก็ยังดี รออ่านหนังสือกันอยู่ รอนานขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ หนังสือต้องการเยอะ ซื้อเพิ่มให้ก็ได้วะ อ้าวจบแล้วปีหนึ่ง <laughs> ปีหนึ่ง ผ่านไปแล้ว1 ปี มันไม่มีใครจบปะวะมันเพิ่งรุ่นแรกวะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่10 คน Average exam result ดีนะผลการสอบ 85% นี่ถือว่าดีโคตร
The academic year is now over.
อ๋อ Shut up มึงเป็นใคร ไอหมอนี่ visitor เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ชิซี่ <laughs> เป็น visitor ของมหาลัยอย่างนั้นเหรอคะแต่งตัวผีเปรตแบบนี้มึง <laughs> เป็นแขกกิตติมศักดิ์อะเนี่ย อ้าวปะโถโวย ทำอะไรอะจด ติ๊กถูก Sweet Kitchen เอามา Sweet Kitchen อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ฉันได้หมดอะ Sweet Kitchen Kitchen ไร Kitchen ไร ห้องมันก็ใหญ่อีกแล้วอะอันเนี้ย เป็นที่น่าเบื่อเซ็งมันคือห้องอะไรวะ อ๋อ อ๋อ ห้องทำอาหารของหวานจ้า Teacher ต้องการคุณครูสอนพิเศษ ติวทัวทัวทัวแล้วครูคนนั้นหายไปไหนล่ะคะ Oh my god เดี๋ยวเมื่อกี้ กูวางของทับพาโลงเหรอ ทำไมมันหงอยเหงาจังล่ะ ให้นักเรียนได้เกรด B ไอหมอนี่เกรดอะไรแกเกรดอะไรของแก เกรดของแกน่ะปี2กำลังจะเข้าปี3หรอดูเกรดตรงไหน ดูเกรดตรงไหน เชี่ยเอ้ยกูดูเกรดนักเรียนไม่ได้ เกรด A อ๋อตรงนี้ <laughs> เกรด A เลยเหรอ A B บวก B A บวก B บวก A บวกเฮ้ย มันดีมากเลยเนี่ย เกรด A คือส่วนใหญ่เกรด A กันเยอะเกินไปหรอกลายเป็นเกรด B ไม่มีหรอ เอ้าชิบหาย แต่คนยังไม่เข้าเรียนก็มีเห็นไหมเนี่ยปี1ปี2ปี3ปี1กำลังมาเข้าเรียนใช่ไหมคะ แม่งเดินมาใจลอยมากอันนี้ Optimization Empty by plot ใช้เงิน 35,000 ในการเพิ่มอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะขยายค่ะ ข้างๆนี้ก็น่าสนใจว่ะข้างๆนี้น่าสนใจกว่าเท่าไหร่ 30,000 เอ้าพอร์ต2ซื้อที่ข้างเคียง ซื้อที่ข้างเคียงพอร์ต3นี่พอร์ตอะไร พอร์ต5เกรด B ต้องการเกรด B แค่คนเดียวคือคนอื่นคือกลายเป็นกูสร้างนักเรียนมาแม่งเรียนเก่งเกินไป <laughs> เขาต้องการเกรด B แต่กูทำให้นักเรียนเกรด A กันหมดเลยอันเนี้ย อุ้ยทำอะไรอะขนมหวานหรอ <laughs> อุ้ย ฮะ ขนาดนี้ choc ball ของเรา ค่อยๆมีท็อปปิ้งขึ้นมา เฮ้ยชิมเหรอ ไอ้น้อง หยุดใช้มือหยิบทุกสิ่ง บืด อู้ หูน่ากินดีนะ คริสต์มาสคริสต์มาสนะ ห้องนอนพอไหม ยังพออยู่เลยเห็นปะ <laughs> กูว่าบางที่มันยังไม่เคยนอนด้วยซ้ำไปอันเนี้ย เราต้องรอให้เขามาแข่งขันไอ้ทำอาหารอะไรเนี่ย Win Campus Cook Off Event เนี่ย เมื่อไหร่ อีเวนต์น่ะ ผ่านไปยัง นักเรียนแม่งเดินเป็นมดเลย <laughs> 5 4 3 2 1โว้ จัดการแข่งขันทำอาหารครับผมเฉพาะนักเรียนที่ดีที่สุดเท่านั้น เรียนเก่งที่สุด อุ้ยเชฟไอดีเจ <laughs> ดีเจซูเชฟ มิน่าล่ะแม่ง ดูดิขนาดแข่งขันยังเป็นไอ้นี่เลยอะเป็นเทคเป็นผับเลยเนี่ยสีสัน
Campus cook-off starting now.
ผมยกให้ครับ ผมทำอาหารมาให้คุณ ชิม
None for me.
ชอบไหมครับ อาม <laughs> ระวังติดคอตายครับผม เย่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 เชฟ ปับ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  <laughs> ระหว่างตัดสินการทำอาหารไม่ก็เต้นไปด้วยกูเลยจะเชื่อเลยว่ะดีเจซูเชฟจริงๆด้วย ปรบมือเป็นอย่างไร อู้ unlock แสดงว่าชนะสินเนาะ ต่อไปต้องเป็นมหาลัยดนตรีแน่ๆเลยใช่ไหม เป็นไปได้มาก Funny Business ดีมากนักเรียนของคุณได้ชนะการแข่งขันทำอาหารแล้วล่ะครับ Cafeteria Build Room ต้อง build เหรอ ไหนๆก็มาถึงแล้วมาโอ้ยคนเริ่มเยอะแล้วว่ะ ดูดิ นักเรียนเต็มเลย อู้
Assistant required in the student union.
อะไรอ่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ดูดี กินกันสัก2ที่พอแล้วล่ะ <laughs> ทรงผมของท่านอย่างนั้นเหรอ ขายอะไรวะพิซซ่าเอาเลย ไอ้สีสันเว้ย roach burger มันไม่ได้มาจากคำว่า cockroach ใช่ไหม ขายของให้หน่อยค่ะขอบคุณนะ roach burger มึงมันคือ roach ที่แปลว่า cockroach อะแบบ
Soon.
เบอร์เกอร์แมลงสาบ oh my god ให้แสงส่องถึง อ่ะร้านกาแฟน่ะ ป้าบเข้าไปหนึ่งที่แล้วก็ร้านนี้ด้วยนะ ป้าบเข้าไปอีกหนึ่งที่โอ้ ไปหนึ่งคนหนึ่งผู้หนึ่งคน assistant
Janitor required in bathroom.
ป้าบเข้าไป หุย กาแฟหมุนฮอทดอกหมุนเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าทำไมอันนี้แมลงสาบต้องขยับด้วยไม่เข้าใจ ใครจะแดกของมึงวะเบอร์เกอร์แมลงสาบกูถามจริง เอ้ยดูดีสุดๆโอเคค่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปนอนกันได้หมดแล้วนะ วิช